สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มานำเสนอครับ ปั๊มลมตัวใหญ่ ๆ เลยครับ ตัวนี้ 200 ลิตร 200 ลิตรครับ กับ 300 ลิตร สเปค สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มานำเสนอครับ ปั๊มลมตัวใหญ่ ๆ เลยครับ ตัวนี้ 200 ลิตร 200 ลิตรครับ กับ 300 ลิตร สเปค ตัวนี้มอเตอร์ 4 แรงนะครับ ไฟ 220 โวลต์ ไฟบ้านทั่วไปนี่แหละฮะ ตัวนี้เหมือนกันครับ มอเตอร์ 4 แรง แต่ความจุถัง 300 ลิตร สเปคเหมือนกันครับ ตัวนี้สินค้าแนะนำครับสำหรับลูกค้าที่มีปั๊มลมแล้วอยากมีถังลมแล้วอยากได้หัวปั๊มครับ ตัวนี้ 3 สูบครับ นะฮะ เฉพาะหัวก็มีขายครับ ตัวนี้ 5,500 ครับ 3 สูบครับ ไว้ใส่พวกนี้เลยครับ 200 ลิตร 300 ลิตร ตัวนี้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ตามสเปคเลยนะครับ ตัวนี้ 300 ลิตร มอเตอร์เป็นมอเตอร์รอบเร็วครับ 2,800 รอบต่อนาทีครับ เดี๋ยวจะมาลอง test แรงดันลมนะครับ ตัวนี้มันตั้งไว้ 8 บาร์นะครับ ระยะเวลาในการเติมลมนะครับ ปั๊มลมเข้าถัง ไม่ถึง 1 นาทีนะฮะ ความเร็วรอบของมอเตอร์อยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาที สเปคเหมือนกันครับ ต่างกันแค่ถังครับ ดูมุมกว้างๆนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการ ตัว 200 ลิตรนะ 15,000 ครับ ตัว 300 ลิตร 18,000 ครับ สนใจติดต่อได้ครับ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ เดี๋ยวมา test ตัว 300 ลิตร นะครับ ตัว 300 ลิตรครับ การปั๊มลมถือว่าเงียบครับ ตัว 300 ลิตรตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,000 ครับ สนใจติดต่อได้ครับ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ เดี๋ยวมาดูการตัดลม ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ การปั๊มลม เต็มถัง ดูเกจวัดแรงดันครับ ตัวเกจวัดแรงดันมีขายทั่วไปครับ ใช้ของปั๊มลมทั่วไปครับ ตัวสวิตช์ตัด ก็ใช้ของทั่วไปครับ ปั๊มลมตามท้องตลาดนี่แหละครับ ตัวนี้ยี่ห้อดีๆครับ ตัดเรียบร้อยฮะ สนใจติดต่อได้เลยฮะ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการพร้อมจัดส่งเลยครับ ฝากด้วยครับ